ง normal บารามอส น้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า ผมเอา คีฟามากับตัวแรง E ที่รับการโจมตีครับ ไหว คีฟาถึกพอ อันนี้ก็ มารับการโจมตีครับ หน้าที่คือรับการโจมตีคีฟา ให้คีฟารอดครับ น่าจะ อ่าไม่ได้บดีไม่โดนครับระเบิดไม่เป็นไรครับรับแทน หน้าที่มันคือเท่านั้นจริง แล้วคีฟ้าก็ไม้ตาย ปุ้ง สองเทิร์นจบ ผ่านเงื่อนไขครับ ถ้าใครมีคีฟ้าก็หาตัวที่เป็น damage ธาตุไฟ rank A ครับ มาใช้แทน ก็จะผ่านเงื่อนไข น้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า ของด่าน normal บารามอส